ครับสวัสดีครับพี่พบเจอกันเหมือนเดิมพี่นี่สร้อยกระดูกกำช้าง สวยๆเลยพี่600นี่ เหลืองเก่ามากเลยเป็นกระดูกนะพี่นะไม่ใช่งานะ นี่600 600 600 บาทเก็บปลายทางบวก50 บาทนะพี่นะแล้วมีเสื้อยันพ่อเดิมนะเนี่ยฮะ เป็นฝ่าเท้านะ เป็นเสื้อยัน สวยเลยพี่มีปั๊มตาวัดด้วย เสื้อยันพี่ พ่อเดิมเป็นเสื้อนะพี่นะ สองหน้าเลย600 600เรายังมีองค์ละ300 4 องค์ 1,000นะพี่นะ เฮ้ หลวงปู่ทิมครับ หนุมานหลวงปู่ทิมเนี่ยหนุมานจับเข่า อุดตะกุดทองคำนะพี่นะ นี่เนื้อนวะนะครับ ครับเบ้าขี้บล็อกเดิมๆเลยอย่างสวยเลยพี่900 บาทเอา900ตัวเนี้ย นี่ หลวงปู่ฤาษีลิงดำครับพี่ยกชุดเลย600พี่ นี่ มีดเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะ เป็นกระดูกกำช้างนะมีดสาริกานะแล้วก็มีเหรียญ ปู่ทิมวัดละหารไร่เจ้าของเดิมเขาเลี่ยมเพื่อขึ้นคอใช้มาแบบนี้ได้สองหลวงพ่อเลย เนี่ย700พี่สองชิ้นนี่700น่าใช้ มีเขี้ยวเสือไฟด้วย700 บาทนี่อย่างสวยเลยเต็มเขี้ยวนะ เขี้ยวเสือไฟเต็มเขี้ยว นี่ พระอุปคุตเขมร สวยงามมาก พระอุปคุตเขมร600 600มีอันนี้เขี้ยวเสือแกะ พระปิดตาหลวงพ่อเดิม นี่มีเขี้ยวเสือนะพี่พระปิดตาหลวงพ่อเดิม นี่ครับ700 บาท สวยเลย25 ศตวรรษ ฉลุนะครับ สวยที่สุด สวยเลยพี่ สวย700 บาทสวยมากๆนี่25 ศตวรรษนี่บล็อกเดิมๆเลยนะ นี่เดิมๆเลยพี่จับขอบเดิมๆเลย อันนี้600มาพี่ ตะกรุดปุดทิมพี่ ตะกรุดปุดทิมตะกรุด9 นิ้วมีจานอันนี้จานนะ อันนี้มีจานมือด้วยมีโค้ด9 นิ้วพี่ดอกเนี้ย900 บาท นี่ตะกรุดโทน9 นิ้วพี่900ปุดทิมวัดหาไร่ น่าใช้และหายาก ด้ามเป็นเขี้ยวหมูตันนี่ ปอกเป็นกระดูกกามช้างมีหลวงพ่อเดิมมาแล้ว สวยสุดๆ700 บาทด้ามเป็นเขี้ยวหมูตันพี่โคตรเก่าเลย มีดปากกา สวย แล้วก็ มีดกงจักรนารายณ์5 นิ้ว 1,300พอเดิม ครับไม่อยู่ด้ามเดียวนะไม่อยู่ด้ามเดียวนะพี่กงจักรนารายณ์ 1,300เก็บปลายทางบวก50 บาททุกรายการนะทุกกล่อง โอนเงินสดส่งให้ฟรีครับเดี๋ยวมาดูองค์ละ300 4 องค์ 1,000 บาท ไปแก้ปูสุก300แหวกม่านปางมารวิชัย พระกวย300 บาท หล่อโบราณหลวงพ่อเดิม300 บาท เขี้ยวเสือไฟพระปาน ตัวที่หนึ่งโป่งฟ้า ตัวที่หนึ่ง300 บาท ตัวที่สอง300เขี้ยวเสือพ่อปานครับพี่ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง เหรียญทองแดงเก่าๆเลย 300 บาท องค์ละ300 4 องค์ 1,000 ครับพี่เหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาต300 บาท ขุนแผนบ้านกลาง สวย300 บาท พระกริ่ง นี่หล่อโบราณเลยพี่ พระกิ่งวัดบวรนะ300พระกิ่งดีดน้ำมนต์ พระกิ่งดีดน้ำมนต์ เก่ามาก300พี่วัดระฆัง โคตรสวยเลยพี่ พระสมเด็จวัดระฆังองค์ที่1สวยงามมากพร้อมตลับ1ใบ หลังปาด300องค์ที่2สวยให้เก่า300องค์ละ300ถ้า4องค์ 1,000 บาทนะ นี่ปิดตาหลวงพ่อแก้วนี่เปิดหน้าเปิดหลังเลยพี่นี่โบราณมาก ลงรักปิดทองสวยเลยฮะอันนี้สวยมาก300ปิดตาแจกแม่ครัวหลวงปู่สุข300ปิดตาปุดทิมวัดละหารไร่องค์นี้มีเกศานะ นี่มีเกศาหลวงพ่อด้วยสวยเลย มีพลอยฝัง300สวย ปิดตาหลวงพ่อเชยนี่ยอดนิยมเลย พิมพ์นี้พิมพ์ยอดนิยม300ปิดตาหลวงพ่อขำนี่กทมครับพระ ดังนะ24 กว่า300นี่รอยองค์หมวกแก๊ป วัดอนง มียันด้วย ตาวัดอนง300หลวงพ่อไปหล่อโบราณพิมพ์จิ๋ว นี่สวยเลยครับ300และหลวงพ่อเงินบางคลาน สี่ชายจีวรคว่ำสวยงามมากจมูกชมพู่ 300องค์ละ300 4 องค์ 1,000นะพี่นะ EP นี้ต้องเท่านี้ก่อนนะ พี่นะสวัสดีนะครับ